เป็นของฉันอยากเจอหน้าเธอทุกวัน เพราะว่าเธอนั้นทำให้ใจฉันสั่นไหว อยากเจอหน้าเธอทุกวัน
ฮาลันด์เหมาะสมกับแมนซิตี้แค่ไหนสื่อดังทุกเจ้าพร้อมใจกันรายงานตรงกันว่าออริงฮาลันด์ดาวยิงของโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์กำลังจะย้ายมาถล่มตาข่ายให้กับแมนเชสเตอร์ ซิตี้พร้อมกับรับค่าแรงระดับ ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ผลงานการทำประตูที่ค่าเฉลี่ยหนึ่งลูกต่อหนึ่งเกมของเขาเป็นสิ่งที่การันตีใช้ว่าชั้นยอดว่าทีมใดที่ได้เขาไปเพิ่มพูนความอันตรายในเกมรุกได้อย่างแน่นอนแต่เขาจะเข้าระบบของเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้หรือไม่เมื่อพิจารณาถึงรูปแบบการเล่นที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงของทั้งสองทีมรวมไปถึงความโหดหินของลีกที่ไม่เท่ากันด้วยซิตี้มีการเล่นเกมรุกที่ลื่นไหลโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแดนหน้าที่ทุกคนจะต้องผ่านบอลกันแบบเท้าสู่เท้าอย่างแม่นยำเพื่อจู่โจมคู่แข่งแบบไม่ทันให้เขาได้ตั้งตัวและนี่อาจเป็นหนึ่งในจุดอ่อนของฮาลันด์ที่มีอัตราความแม่นยำในการผ่านบอลเพียง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นกับดอร์ทมุนด์ในฤดูกาลนี้ซึ่งต่ำกว่าฮาริมราฮิมสเตอร์ลิงที่มีอัตราความแม่นยำน้อยที่สุดในทีมเรือใบสีฟ้าที่ แปดสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่มากโขเช่นเดียวกับการควบคุมบอลหรือจับบอลหลังเพื่อนผ่านมาให้ที่ฮาลันด์เองก็มีค่าเฉลี่ยจับบอลลั่นหรือจับบอลเสียอย่างน้อย สองจุดแปดสาม ครั้งต่อเกมเป็นรองเพียงกาเบรียลเซซุสคนเดียวเท่านั้นที่ สองจุดเก้าสอง ครั้งต่อเกมขณะที่ผู้เล่นคนอื่นของซิตี้มีค่าเฉลี่ยต่ำกว่าเขาทุกคนท้ายที่สุดก็คือรูปแบบการเล่นที่แตกต่างกันในทีมของมาโกโรเซ่เล่นเกมสวนกลับและการผ่านบอลแบบไดเรกโดยอาศัยความแข็งแกร่งของฮาลันด์เข้ามาช่วยจากการทำประตูหรือสร้างโอกาสในการทำประตูเกือบทั้งสิ้นของเสือเหลืองเราจะเห็นรูปแบบที่คล้ายคลึงกันอย่างการที่กองหน้าของคู่แข่งต้องวิ่งตั้งหน้าตั้งไล่ล่าบอลที่ถูกผ่านมาให้กับฮาลันด์เพราะมันเป็นบอลที่ดอร์ทมุนด์ตั้งรับฉกเอาคืนมาได้แล้วเล่นเร็วขณะที่กับซิตี้พวกเขาก็จะเป็นฝ่ายครองเกมอยู่ตลอดและยักย้ายถ่ายบอลไปทางซ้ายทีหรือขวาทีเพื่อหาช่องในการส่งบอลให้เข้าไปซุกก้นตะข่ายหรืออย่างในกรณีตัวอย่างของผู้เล่นจำนวนมากมายที่ย้ายมาจากบุนเดลิก้าแล้วไม่สามารถแจ้งเกิดได้หรือสามารถแสดงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่เหมือนตอนเล่นอยู่สโมเกาก็มีมาให้เห็นบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นเจดอนซานโชเลออนเบลลี่และทิโมเวเนอร์อย่างไรก็ดีเรากำลังพูดถึงผู้เล่นที่มีอายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นและเขาก็ยังมีเวลาเหลืออีกมากในการปรับตัวที่จะเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆ